ให้เขาลงจากฐานนั่น
เอาพรไพลินครับไม่มีราคาเหรียญนะครับได้พี่น้อง เบิ่งกันไป ไล่ห้าสิบแปดครับพี่น้อง พรไพลิน ราคาช่างไม่ได้ตีนะฮะ ราคาช่างไม่ได้ตีเลยครับ สร้างไม่ได้ตีเงินเลย สูงแห้ง ครับ แพงกว่าเทวดาอีก
เช็คเช็คสองสามสี่ อ่ะใส่ไม่สายไปก่อน อ่ะไม่ช็อตอ่ะทั้ง พี่น้อง เอฟ ซี ของพรไพลินที่ฝากปัจจัยสร้างมา อ่ะตีบ่ออกนะครับเด้อตีบ่ออก บางงอบ่ได้ซื้อมันแพง พี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน บอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี
เอา เอามือใครเอามือใครครับเอามือใครเอามือใคร
ลูกหลานทีมงานพรไพลินนำมาสู่เพื่อชัยชนะ เป้าหมายคือรางวัลที่หนึ่งเป้าหมายคืออึ่งไข่ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลาย ขอทีมงาน พรไพรินจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป ดันไปลูกดันไปลูก เบาไปลูกเบาไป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 ้
โอ สมพรไพลินครับ สมราคาสูงอยู่นะครับ สุดยอดสุดยอด โอ้ สมราคาสูงอยู่นะครับพรไพลินครับขวดโพ่อีหลีครับ โอ้
ล่างไป
ลอยแล้วโอ้ สมราคาสูงอยู่นะครับ
ล่างซาซา
เหมือนนะครับพี่น้องเด้อพรไพลินสมราคาสูงนะครับเด้อขวดโพ่อีหลีครับ ตั้งเตอขึ้นไปเขายีฟ้าแล้วครับพี่น้องสุดยอดพรไพลิน